เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นประเด็นเดือดอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของสองแม่ลูกนะครับอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็แม่เกดนะครับที่ได้มีปัญหาเรื่องของเงินกันมานานหลายปีซึ่งหลังจากที่ได้เกิดประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับก็ทำให้กระแสของสาวเจนนี่ในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพุ่งกระฉูดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเธอนั้นได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับโดยมีคนรอบข้างทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็เหล่าแฟนคลับนะครับรวมไปถึงชาวเน็ตที่ต่างแห่ส่งกำลังใจให้เธอมาอย่างล้นหลามนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนนี้สาวเจนนี่นะครับเธอได้ออกมาไลฟ์สดขายของนะครับแล้วก็สามารถทำยอดขายพุ่งได้แบบรัวๆนะครับได้วันละกว่าหลายสิบล้านบาทหลังจากที่ได้มีลูกค้าแบรนด์ต่างๆนะครับติดต่อเธอเข้ามากันอย่างสนั่นซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็ได้พบว่าสาวเจนนี่นั้นไลฟ์สดขายของนะครับภายในเวลาหกวันสามารถทำยอดขายได้พุ่งทะลุกว่าห้าร้อยล้านบาทเลยทีเดียวจนทำเอาคนทั้งประเทศนะครับต่างขนานนามกันว่าปรากฏการณ์เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเลยทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของวงการไลฟ์สดขายของออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ทางด้านของนางเอกซุปตาสาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับอย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อได้มีการมาร่วมไลฟ์สดขายของกับสาวเจนนี่ด้วยกันเป็นครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอาทั้งสาวเจนนี่นะครับแล้วก็สามีอย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคลรวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างคุณบูมหมูทะนะครับก็ต่างตื่นเต้นแล้วก็มาร่วมต้อนรับในการไลฟ์สดขายของด้วยกันในครั้งนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าในการมาร่วมไลฟ์สดขายของในครั้งนี้นะครับได้สร้างยอดขายอย่างถล่มทลายอย่างสุดๆเพราะว่าหลังจากที่ได้เริ่มขายของไปสิบนาทีแรกนะครับก็สามารถกวาดยอดขายได้พุ่งสูงถึงหกสิบล้านบาท หนึ่งแสนแปดพัน ออเดอร์เลยทีเดียวนะครับและทางด้านของสาวเจนนี่ก็ได้รับค่าจ้างไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับเหนาะๆถึง ห้าจุดสี่ ล้านบาทรวมถึงเป็นการสร้างสถิติยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับของสาวเจนนี่พุ่งกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นยอดคนดูไลฟ์สด TikTok ที่สูงที่สุดในโลกในเวลานั้นอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าการมาร่วมงานของสาวอั้มพัชราภาในครั้งนี้นะครับเป็นการมาอย่างสมศักดิ์ศรีนางเอกเบอร์หนึ่งตลอดกาลของเมืองไทยจริงๆเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในขณะเดียวกันสำหรับทางด้านของสาวอั้มพัชราภานะครับต้องบอกเลยว่าหลังจากนั้นก็ได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าไม่น้อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของสาวอั้มพัชราภานะครับได้ถูกเพจเพจหนึ่งนำภาพบ้านของเธอนะครับไปโพสต์ลง แล้วก็ยังเขียนในทำนองที่เปรียบเทียบบ้านดาราที่ไลฟ์สดขายของกับบ้านของคนที่กด F ซื้อของที่แสดงเห็นถึงความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีกด้วยก่อนที่ต่อมานะครับทางด้านของสาวอั้มพัชราภาจะได้ออกมาสั่งให้เพจดังกล่าวนะครับที่เป็นเพจต้นเรื่องลบโพสต์ทันทีนะครับโดยเธอได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าไม่โอเคคุณไม่มีสิทธิ์เอารูปบ้านคนอื่นมาลงช่วยโพสต์ขอโทษแล้วก็ทิ้งโพสต์ขอโทษเอาไว้สองอาทิตย์พร้อมกับลบรูปบ้านออกทันทีในวันนี้รวมถึงหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์ต่ออีกด้วยว่าอ้ำหมายถึงต้นโพสต์ที่ต้องลบส่วนคนอื่นๆเพจอื่นๆอ้ำเข้าใจว่าไปเห็นรูปแล้วก็เอามาลงต่อๆกันก็เข้าใจได้ และทางนี้นะครับล่าสุดทางด้านของสาวอั้ม พัชราภานะครับก็ได้มีการออกมาเผยถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับที่เธอให้ลบรูปบ้านดังกล่าวออกไปอีกด้วย โดยเธอนะครับได้มีการระบุว่าอั้มได้รับการขอโทษจากคนออกแบบแล้วที่นำรูปบ้านของอั้มไปลงโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งก่อนหน้านี้อั้มเคยโดนคนปีนและบุกเข้ามาหน้าบ้านเพราะจำลักษณะบ้านของอั้มได้จากในรูปถ่าย ดังนั้นจึงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
ให้คนเชื่อมั่น
จะหมดแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนรีบกดนะคะ
มีแค่สองหมื่นใช่ไหมครับพี่
ที่เราใช้
ไปไปตะกร้าขวดเล็กก่อนได้ไหมคะ
เอาตะกร้าหมดแล้ว
ขอเติมของสักครู่ค่ะ
ใครกดไม่ทันคือพลาดแล้วนะครับโปรนี้ของพี่อ้ำ
ขวดเล็กค่ะ
เอาขวดเล็กแถมสบู่จ้ะ
ขวดเล็กค่ะ
สต็อกแม็กเลยไปเอาที่อื่นมาก่อนได้ไหม
ใช่ค่ะ ใครใครมีอะไรเอ้ย
ขอแสนชิ้นครับพี่วันนี้ขอแสนชิ้น
เฮ้ย
เอาที่อื่น
อ่ะพี่ในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะพี่อ้ำขายหมดเลยขอโทษค่ะ
มีอะไรบ้างถอดเสื้อมาขายเลย
ตอนนี้ยอดจะห้าสิบล้านแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยอดทั้งหมด ยี่สิบ ล้านค่ะ
เย้ภายในสองนาทีค่ะ
สองนาที ยี่สิบ ล้านค่ะ
เอ้ยสามนาทียี่สิบล้านค่ะ
แปดแสนคนดูครับ
แปดแสนคนดูค่ะแปดแสนคนดูค่ะ
แสดงความดีใจหน่อยเร็วค่ะ
เออค่ะ
พี่อ้ำยิ้มสองทีผมบอกเลยไปยี่สิบล้าน
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทรายหนูเจ็บตามากเลยค่ะ พี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
น้องแกล้งอะไรพี่อีก
ให้ไหนพี่อ้ำดูใกล้ๆเฉย
อ๋อพี่กลัวน้องแกล้ง
พี่กลัวเจนมึงบอกว่าพี่กลัวน้องแกล้งมึงคิดเอา
เขาปลื้มพี่อ้ำมากเพราะว่าพี่อ้ำมากเพราะว่าพอรับสายจากสายปุ๊บไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงสามสิบวิคือบอกเลยพี่หนูขอไลฟ์กับพี่อ้ำได้ไหมขอเจอได้ไหมถ้าหนูทำยอดถึงล้านหนึ่ง
สิบห้า
สิบห้าล้านค่ะแม่สิบห้าล้านนะ
เอาเหรอ
ใช่จ้ะวันแรกสิบห้าล้านค่ะแม่แต่วันนี้หนูขอแม่ร้อยล้าน
เต้นอ่ะ
พี่อ้ำลองพูดให้กดตะกร้าดูสิคะ
กดตะกร้าค่ะ
เออ
ให้อย่าให้พี่พูดเลยพูดอะไรขายไม่ออกหรอกเพราะพี่พูดอะให้พี่อยู่เฉยๆดีกว่านี่
แม่
อ่ะสำหรับคนที่เคยเดินผ่านอ้ำเราชมว่าอ้ำกลิ่นหอมเนี่ย
ใช่
อ้ำเป็นคนที่ติดน้ำหอมมากแล้วก็ใช้ของมาดามฟินอะไปไม่อยากพูดเลยมาก
พี่อ้ำลองลองฉีดในสไตล์ความเป็นพี่อ้ำได้ไหมคะเวลาฉีดน้ำหอม
พี่อ้ำฉีดน้ำหอมแบบไหนคะ
แต่แต่กลิ่นไม่เหมือนกันนะเพราะที่บ้านเราฉีดกลิ่นนี้มาในรถจะอีกกลิ่นนึงก็จะฉีดสองกลิ่นนะคะ อาจจะไม่ว่ากันนะคะ
พี่อ้ำมามึงส่งปลามาทำไมส่งยูนิเวิร์สนู่น ไม่มีอะไรค่ะคุยกับแฟน
แว่นให้ด้วยนะคะ
อุ้ยสิงโตมารับพี่อ้ำด้วย
สิงโต
พี่อ้ำกับรถซาเล้งนะคะ ไม่นั่งสิงโตเนาะโอ้ยตายแล้วยี่สิบสี่ล้านแล้วค่ะพี่สายยี่สิบสี่ล้านแล้ว
เออเขาเดาฮะแม่ข้างหลังมึงข้างหลังห้าสิบล้านแล้วค่ะ
ยูนิเวิร์ส
ยอดขายห้า
น้องเริ่มไลฟ์วันนี้ค่ะ ตอนนี้ห้าสิบล้าน
ปกติหนูทำได้สูงสุด ร้อยสี่สิบ แต่วันนี้พี่อ้ำมาหนูว่า สองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
ไปแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ขอไปตลาดด้วยได้ไหมคะ
เขาไปตลาดด้วยนะคะแม่
คนเล็กก็จะหมดแล้ว
เขาไปตลาดด้วย
มีอะไรเรียกเข้าไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแบบว่า TikTok อะไรเงี้ยก็แบบจะขายของพี่อ้ำได้อยู่บ้างค่ะใช่ค่ะไม่เอาค่าตัวเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
กินแต่ว่าของพี่สายคิดเหมือนเดิมนะคะ
พี่สายเต็มใจค่ะ
อ่าฮะ
คลาสสิกใหญ่คะ
ตอนนี้เหลืออะไร
โอเคค่ะ
มีเหลืออะไรบ้าง
ใหญ่ค่ะ
มา Universe ค่ะ
ทุกคนอ่าตอนนี้นะคะพี่อ้ำขายของไป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดยอดก่อน เราขายของไป สี่ นาที พี่อ้ำได้ทั้งหมด สามสิบ ล้านค่ะ
สี่นาทีสามสิบล้านค่ะ
ทุกคนตอนนี้คนดูของพวกเราทุบสถิติโลกนะคะ หนึ่งล้านคนดูค่ะ
มากที่สุดในโลกเลยนะครับ อันนี้ยืนยันจากที่ TikTok เลย
พี่อ้ำพี่อ้ำขอบคุณค่ะ
สุดบารมีพี่อ้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
มาดามฟินกับพี่อั้มพัชราภานะคะ สิบ นาที หนึ่งแสนแปดพัน ออเดอร์ หกสิบ ล้านบาท
ำสุดยอด
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่อ้ำจะขายมาดูว่าคืนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ พี่เอสุภชัยมารอแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ว้าว
ใกล้ร้อยล้านแล้วค่ะ
แต่ว่าเจ้าของมาดามฟินมาช่วยขายไฟเบอร์
เจ้าของไฟเบอร์ด้วยเหรอ
มาช่วยขายน้ำหอม
เราพี่อ้ำมาช่วยขายน้ำหอม
รีบกดตะกร้าเลยนะคะ
กระตุ้นเศรษฐกิจไทยของแท้ค่ะ
ก็พี่อ้ำมาช่วยหนูขายน้ำหอม
การันตีว่ากลิ่นเหมือน counter brand ล้านเปอร์เซ็นต์
ทุกคนจ๋าเราจะมาครับเขาดาว
คนกดแล้ว
ตอนนี้
กดแล้ว
และก็
นิดนึงค่ะ
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
ไปเลยค่ะ
และตอนนี้ ยอดของเรา
หอมทุกกลิ่นเลย
ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งร้อย
พี่อ้ำร้อยล้าน
เดี๋ยวเราเจอกันนะปาร์ตี้คริสต์มาสนะ
ปังปังครับแม่จ๋าปัง
ยิวขอบคุณนะ
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาพี่อ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะคะธีมคริสต์มาสรอเลย
พร้อมกับธีมคริสต์มาสนะคะรอชมพี่อ้ำได้เลย
ใช่
เดี๋ยวผลิตมาเยอะๆ
เจนนี่
เตรียมของมาเยอะไหมคะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews